มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน วงการเพลงเศร้า นิวมุกดา พระเอกหมอลำดัง ประสบอุบัติเหตุ เสียชีวิต แฟนๆอาลัย เหตุเกิดที่อำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ สูญเสียนักร้องคุณภาพไปอีกคนค่ะ เป็นอีกความสูญเสียของวงการหมอลำ เมื่อคนในวงการต่างโพสต์อาลัย และแสดงความเสียใจต่อการจากไปอย่างกระทันหันของหมอลำคนดังแห่งยุค นิวมุกดา พระเอกหมอลำ คำผูนร่วมมิตร ที่ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตในอำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ โดยนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำได้โพสต์ แสดงความเสียใจ #RIP นิวมุกดา หลับในขับเอง แอดบึงโขงหลง หลับให้สบาย สู่ภพภูมิที่ดีนะน้อง เช่นเดียวกับเพจของหมอลำปฐมบันเทิงศิลป์ได้โพสต์อาลัยว่าทางวงปฐมบันเทิงศิลป์ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง ของการจากไปกับศิลปินดัง นิวมุกดา พระเอกหมอลำ คำผูนร่วมมิตร จากอุบัติเหตุทางรถยนต์ ทางเราขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวและวงคำผูนร่วมมิตรด้วยนะครับ ขอให้ดวงวิญญาณไปสู่สวงสวรรค์ด้วยรักและอาลัย ทางด้านเพจฮักดีเรคคอร์ดได้โพสต์ว่าพี่รับไม่ได้ พี่ทำใจไม่ได้ มันไม่จริงใช่ไหม น้องพี่ ตื่นมาคุยกับพี่ก่อน พี่เตรียมเพลงใหม่ เตรียมทุกอย่างเอาไว้ให้น้องแล้ว #นิวเสียชีวิตแล้วนะครับทุกคน สำหรับหนุ่มนิวมุกดาหรือว่านายวัชรบูลมาลาสายเป็นชาวจังหวัดมุกดาหาร จบการศึกษาจากวิทยาลัยเทคโนโลยีมุกดาหารสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ เส้นทางการก้าวเข้าสู่วงการเพลงของหนุ่มนิวนั้นเต็มไปด้วยอุปสรรค เนื่องจากที่บ้านค่อนข้างที่จะมีต้นทุนต่ำ ตั้งแต่เด็กจนโตเขาต้องรับจ้างร้องเพลงกับวงดนตรีในหมู่บ้าน เพื่อที่จะหาเงินจุนเจือครอบครัว จนในที่สุดได้ออกซิงเกิลกับค่ายสวัสดีเอนเตอร์เทนเมนต์ มีเพลงดังอย่าง เอิ้นน้องใส่หม้อนึ่ง และถึงคาดเจ็บ ภายใต้การดูแลของแม่น้องแล้วก็ครูหมูป่าสารคาม โดยมีอาจารย์สวัสดิ์สารคามเป็นโปรดิวเซอร์ดูแลเรื่องของเพลงแล้วก็ดนตรีให้ ซึ่งหนุ่มนิวมีโอกาสร่วมงานกับค่ายเพลงชื่อดังฮักดีเรคคอร์ด พร้อมปล่อย 2 ซิงเกิลใหม่ล่าสุด เกือบเอาหัวใจบ่รอด และสัญญาฮักที่คำชะโนด มาเอาใจแฟนเพลงอีกด้วยค่ะ นิวมุกดาพระเอกหมอลำ ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต แฟนๆอาลัย ทางทีมงานเองขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณนิวมุกดาด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ